แล้วผมต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Top C4 นะครับผมมาเขาเดนอะไรครับมาดูซิว่าที่นี่มันมีอะไรให้เรานะครับผมโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเรากินอาหารก่อนแล้วกันเพราะว่าไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมาไม่ได้ใส่มาผมชอบชุดนี้มากกว่านะเพราะว่ามันค่าป้องกันมันสูงนะครับก็เลยใส่ชุดนี้มานะครับอันที่จริงผมก็คราฟได้แล้วนะไอ้พวกชุดกันหนาวแต่มันไม่อยากใส่นะครับมันมีค่าป้องกันมากกว่าก็จริงแต่ว่าชุดนายอำเภอมันมี ต้านทานอาวุธปืนด้วยไงก็เลยชอบชุดนี้มากกว่านะครับก็เลยใส่นี้มาแต่ก็ข้อเสียก็คือเราไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวมามันก็จะทำให้อาหารของเราเนี่ยอยู่ได้น้อยนะครับ ปกติอาหารจะอยู่ได้ถ้าเป็นอาหารระดับหายากที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็คือมันจะอยู่ได้30นาทีนะแต่อันนี้ก็จะเหลือลดเหลือครึ่งนึงนะครับก็จะเหลือ25นาทีเนาะ มา ค่อนข้างที่จะงงนิดนึงว่าสถานที่มันแปลกๆนะมันเดินแบบ มันมีช่องเขาเยอะมากเลยนะ ขึ้นชื่อเป็นเขาอ่ะมันก็ เหมือนจะเป็นชั้นๆนะดูก่อนดิ เนี่ยมันดูเหมือนเป็นชั้นนะเดิน ดูค่อนข้างยากนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอเดินสำรวจก่อนแป๊บนึง อันนี้ก็เป็นเดินไม่ได้ มันไม่เหมือนกับไอ้ที่ราบสูงน้ำท่วมอะไรพวกนั้นนะที่มันจะเป็นหน้าผาลงไปใช่ไหมมันจะเป็นหน้าผาแบบหน้าผาลึกลงไปอันนี้มันจะเป็นเหมือน เป็นเขาเป็นชั้นๆอันนี้ได้อะไรมาวะเนี่ย โอ้ตรงนี้ก็ตันว่ะ งงนะเนี่ยบอกตรงว่างง เดินยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะค่อยๆค่อยๆเคลียร์ไปทีละจุดแล้วกันเดี๋ยวเดินเลาะๆข้างๆดูก่อน มีพายุหิมะด้วย อ้าวจะยิงไอ้เหี้ยหน่อย จะยิงเสือภูเขาหน่อย ไม่ drop หนังด้วยให้ตายเถอะ ส่วน อีเวนต์ก็เหมือนเดิมนะช่วยคนดิดูดิว่าในกล่องจะได้อะไร สวัสดีครับสวัสดีครับไม่ได้เอาไอ้นี่มาวะไม่ได้เอาแหวนจิตวิญญาณมา นี่ไอ้พวกนี้ยังใส่ชุดหมีอยู่วะ มาเร็วมาเปิดเร็วเข้า อ๋อ <laughs> คนยังไม่หมดยังไม่หมด โอเค ดูสิ โอ้ของก็ใช้ได้อยู่ใช้อยู่ พอใช้ได้พอใช้ได้ ตอนนี้เป็นพื้นที่เรียบแล้วก็เป็นหุบเขา หมาเหรอเรายิงได้วะ ยิงไม่ได้นะ มาอ้อมขึ้นไปตรงนี้ก็คือสุดขอบแมปใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นมุมเราจะไล่จากมุมไปแล้วกันเพราะว่ามันงงอ่ะ มันเป็นแมปมันเป็นรูปร่างยังไงวะเนี่ยเป็นชั้นๆยังไงวะเนี่ย เราก็เดินทางนี้ เดินแบบมันเป็นเขาแบบขั้นบันไดปะอะไรเงี้ยแบบเป็นทางลาบแล้วไต่ระดับขึ้นไปเงี้ยเหรอ อันนี้ก็ตันใช่ไหม อันไหนดูตรงนี้ดิ ตรงนี้ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ค่อนข้างที่จะงงนะแบบเนี้ย มันทำแบบมางงมากเลย ทางเดินอะ ยิงทีนึง ปืนลั่นโทษที นี่ไง นี่ไง ไอหมาตัวเมื่อกี้ นี่ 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 โอเค เจ้าของมึงตายแล้วก็หนีไปแล้ว ตรงนี้ก็เดินขึ้นมางี้ ตรงนี้ ยิงไม่ได้วะ ยิงได้วะ เอ้ย ยิง เอ้ย ยิงได้นี่หว่า อ๋อ มันติดบั๊ก มันติดบั๊ก โอเค ตกใจนะว่ายิงไม่ได้ เราจะเก็บของกันไหมเนี่ย อ๋อ เก็บได้ เก็บได้ โอเค เดินมาทางนี้ ต้องค่อยๆคำทางไป เพราะงงเหมือนกัน นี่ก็เป็น รู้สึกว่า เหมือนแมปมันเล็กปะ หรือว่าผมคิดเอง น่าจะเป็นเพราะเนื่องด้วย เหมือนกับด้วยรูปลักษณ์ของแมปมันเป็นชั้นๆ เป็นชั้นเขาอย่างเงี้ย มันก็เลยดูเหมือนเล็กๆแคบๆเนาะ มันให้ความรู้สึกอย่างนั้นนะ มา ผมจะเปิดกล่องให้หมดเลยนะ มีอีเวนต์อะไรผมทำหมดเลย เพราะว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะ drop อะไร มันก็มาเยอะเกินนะบางทีอะ มาเยอะเกิน เอาหนังมาต้องการหนัง เปิดกล่อง ดูซิมีอะไรในกล่องอะ ชึบ ใช้ได้ กิลสลอยไม่เอา มีเต็มบ้านหมดแล้ว หมาป่า หมาป่า เอาหนังมา ต้องการหนัง ตรงนี้ต้องการหนัง หนังมาเยอะ อุ้ย ลืมดูเลือด ลืมเลือด เกือบตายแล้ว เกือบตายแล้ว ผมไม่ค่อยชอบมอง HP ตัวเองนะ อุ้ยหมี โอเค หมี หมีอยู่นี่ หมีเวลเท่าไหร่วะ หมีเวล125 เดี๋ยวค่อยมาจับแล้วกัน เพราะว่าเหยื่อล่อล่าสุดผมยังไม่เต็มเลยอะ มันต้องใช้เท่าไหร่นะ 50,000 หรือ 500,000 นี่แหละ ไม่ค่อยมีเวลาไปจับนะ แล้วเหยื่อล่อมันก็คาบนานเกิน โอเคก็หมดแล้วนะ เดี๋ยวเราขุดแร่ดีกว่า มาอีกแล้ว จะขุดก็มาใช่แหละ โอเค เดี๋ยวผมเก็บของก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าแมปนี้มัน drop อะไรให้เรานะครับผมและนี่ก็เป็นของ tier 6ทั้งหมดที่ผมได้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลย รู้สึกว่าของที่ drop น้อยมากๆนะ แล้วก็แร่ก็มีไม่เยอะนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรน่าดึงดูดให้เรามาฟาร์มเลย แต่ว่าอัปเดตหน้าก็ไม่แน่นะ ผู้พัฒนาเขาอาจจะปรับอะไรขึ้นมาก็ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ไม่น่าฟาร์มเลยครับ ดูดิ ของได้ห่วยแตกมาก แร่ก็ได้น้อย และนี่ก็เป็นรอบ2นะผมมาฟาร์มครับ ดูดิ แร่ได้แค่นี้เองอ่ะ โอ้โห โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมมันก็จะสั้นๆหน่อยนะคลิปนี้เพราะว่าหมดอารมณ์ฟาร์มจริงอ่ะคือฟาร์มแล้วมันได้แร่น้อยอ่ะดูแร่มีแค่นั้นเองอ่ะแค่4ก้อนเองอ่ะอะไรวะ drop น้อยเกินไปหรือเปล่า โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปมากๆก็น้อยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย